ครับคุณแม่น้องนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
ครับวันนี้ก็
ถ้า ถ้ามีชื่อคำว่าน้องบางครั้งพวกญาติญาติเขาจะรู้ไง พวกที่เขาเคยดูพวก
อ๋อ
YouTube อะพวกเขาตามอะ
ครับครับ
รุ่นเก่าๆอะ
อ๋อครับก็ทางช่องก็ได้โทรสัมภาษณ์คุณแม่นะครับผมเป็นครั้งแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ของของคุณแม่นี่เป็นเลขสูตรคำนวณใช่ไหมครับ
ค่ะ สูตรคำนวณทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อครับส่วนใหญ่นี้เข้าเป็นเลขสามตัวใช่ไหมครับแม่
สามตัวก็มี ถ้าตัวเดียวยิ่งไม่เคยพลาดเลยค่ะ
อ๋อครับ
สองตัวก็มี เพราะมันสูตรคำนวณมันหลายตัวเนาะ
ครับครับ
มันไม่เหมือนหวยฝันนะ
ครับอืมของ
ก็อย่างว่านั่นแหละ
ครับล่าสุดนี่ของคุณแม่เข้าแปดเจ็ดหกเข้าสามตัวเลยใช่ไหมครับแม่
รอบที่แล้วมันผิดไปแก้ไอผิดไปจากเก้ามันจากเก้ามาเป็นหก
อ๋อขอครับ
ของคุณ ของคุณแม่เป็นเก้าไอเป็นแปดเก้าเจ็ดค่ะ
อ๋อเป็นแปดเก้าเจ็ด
ค่ะ
ครับอืมก็
เลขมันออกแปด
ครับ
หกเจ็ดแต่ว่าหกเจ็ดสองตัวก็มีอีกสูตรหนึ่งมันก็เข้าค่ะ
ครับ
เป็นอย่างนั้นก็อย่างว่าถ้าเราจับเอาครบหมด มันก็เยอะใช่ไหม
ครับ
อ่า ก็พูดไปตามหลักการเลย
ครับ
นั่นแหละค่ะ
อืมแต่ว่าก็ถือว่าถูกอยู่นะครับแม่
แต่ถ้า ถูกค่ะ ก็ส่งยอดของเก่าๆให้ดูเห็นไหมที่วงเล็บเขาเรียกว่ามาครบบนล่างนะคะ
ครับ
ห้าตัวนั่นน่ะ
ครับ
แต่บางครั้งเขาก็กอดคอกันอยู่หลักหน่วยหลักสิบบนล่างก็มี บางครั้งเขาก็แยกบนแยกล่างอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
แต่ก็ถือว่าเข้า ถ้าคนมีเงินเขาก็วิ่งเอาอะเนาะ
ครับครับอืมครับ
อันนี้แอดจะเอาเลยไหม
ทีนี้ ครับเอาเลยครับของงวดนี้คุณแม่คำนวณไว้หรือยังครับ
ไว้ออกปุ๊บทำเสร็จปั๊บวันเดียวค่ะ
อ๋อครับ
จะหลายหลายสูตรยังไงก็ช่างทำวันเดียวเลยค่ะ
ครับ
นั่นแหละค่ะ
อ๋อครับ
เอาเอามาครบบนล่างก่อนเนาะ
ครับครับ
อ่ามาครบบนล่างก็มีเก้าศูนย์
ครับ
หนึ่งเจ็ด
ครับเก้า
ที่จริงมันเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดเลขจะห้าตัวค่ะ
อ๋อครับก็คือเลขมาครบบนล่างของคุณแม่เนี่ยเหมือนเป็นเลขหลักใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเลขหลักเลยพอลอตเตอรี่ออกมาก็ทำตัวนี้ออกมาก่อนค่ะ
อ๋อ
ได้ให้เลขหลักนี่แหละ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ค่อยเอาเลขหลักที่ทำออกมาไปทำแต่ละสูตรแยกแต่ละสูตรละสูตรค่ะ
ครับครับ อืม
ค่ะ
ก็คือคุณแม่นี่มีประมาณกี่สูตรครับที่ทำอยู่
นับไม่ถ้วนเนี่ย จะถ่ายให้ดูก็ไม่ไหวอะมันเยอะจัด
อ๋อมันเยอะ
อันนั้นแค่เอาข้อมูลที่เก็บไว้เฉยๆ
ครับ
เวลาเลขห้าตัวนั่นน่ะ เอาข้อมูลมาเก็บไว้ย้อนหลังดูอย่างนี้ไงคะ
ครับ
นั่นน่ะ จะเป็นอย่างนั้นค่ะ เราจะได้ดูรู้ว่าทางเดินเลขของคุณยายจะเป็นแบบนี้แบบนี้ อ่า เห็นไหมรอบที่แล้วก็ติดแค่สองตัวเดียวไปออกสองแปด
ครับ
แต่ได้เลขล่างวิ่งล่างตัวเดียวแปด
ครับ
รอบที่แล้วนี่ก็
อ๋อครับ
รอบนี้ก็เอาตามนั้นแล้วใช่ไหม
ครับครับมีมีตัวไหนบ้างนะครับคุณคุณแม่ครับขออีกรอบหนึ่ง
เอามา มา มาครบบนล่าง เอาแล้วใช่ไหมเอา
มีมีตัวไหนบ้างครับแม่มาครบบนล่าง
วิ่ง เอาวิ่งบนนะทีนี้นะ เดี๋ยวจะจับให้เอาวิ่งก่อน เอาคำว่าวิ่งก่อนนะคะ
ครับครับวิ่ง
อ่า วิ่งก่อนก็มีศูนย์กับหนึ่ง บนนะคะ บน ที่จริงจะเอาให้ทั้งเก้าศูนย์หนึ่งนี่นะ ว่าจะว่าหลายตัว
ครับ
ส่วนล่างก็วิ่งเก้าตัวเดียว
ครับล่างวิ่งเก้าครับ
ค่ะ เก้าตัวเดียว เอา อันนี้ทีนี้จะให้ใช้ได้บนล่างนะคะ
ครับ
จะจับให้เลย
ครับครับ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าครับ
หนึ่งเก้า
ครับ
หนึ่งเก้า
อันอะอะไรนะครับแม่ขออีกรอบหนึ่ง
ก็มีเจ็ดเก้า มีหนึ่งเก้า
ครับ
แล้วก็มีเจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์
ครับเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์
ค่ะ อันนี้คือเลขสองตัวนะแล้วก็ตัวกันก็คือเก้าเก้าค่ะ
ครับ อ๋อตัวกันเก้าเก้าครับ
ค่ะ เอาสามตัวไหม
เอาเอาครับแม่
ไม่ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเอาครบ ถ้ามันครบนี่มันเป็นสิบสองตัวนนไม่ต้องเอาหรอก นี่แหละไอ้พวกเวลาที่ไม่ค่อยเอานี่แหละเขาจะออก <laughs> จะเป็นอย่างนั้น
อ๋อครับครับ
เพราะว่าถ้าเราจับครบทุกทุกสูตรแล้วมันจะได้ทั้งหมดสิบสองหาง
อ๋อครับ
เลขสามตัวนะ
ครับครับ
แต่อันนี้ อันนี้คุณแม่จะเอาให้แค่เอาว่านะ
ครับ
เก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้า
ค่ะ แล้วก็ศูนย์สามห้า
ครับศูนย์สามห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
ครับศูนย์เจ็ดห้า
ค่ะ เก้าเจ็ดศูนย์
ครับเก้าเจ็ดศูนย์
เดี๋ยวให้ตัวกันอีกสองตัวก็คือเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งเจ็ด
อืมครับมันสามารถตัด
อันนี้ไม่ต้องไป
ครับสามารถตัดออกอีกได้ไหมครับแม่
ถ้าถ้า อันนี้พูดถึงถ้าเอาแบบว่าถ้าพวก เอฟ ซี เขาอยากตัดให้เขารักตัวไหนให้เขาตัดตัวเองอย่างนี้ดีกว่าเพราะมันหลายตัว
อ๋อ ครับครับได้ครับ
แต่แต่แต่ไอไอที่ไอที่สองตัวนั้นน่ะทำไว้ให้อ่ะ ก็ก็เอาแบบนี้ก็ได้
ครับครับ
ก็มีเลขวิ่งเอาเอาเลขดับไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับแม่
เลขที่ไม่มาไม่น่ามา
ครับ
เอาเอาแค่ตัวเดียวล่างก็ได้ หกตัวเดียว
อ๋อดับหกล่างใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมครับครับ
พอพอถ้าถ้ามันออกได้กี่งวดกี่งวดแล้วคุณยายจะไม่ให้อย่างเงี้ยเพราะว่า มันไม่ใช่ว่าดับตลอดไปค่ะ
ครับ
มัน มันได้ช่วงเวลามันจะมามันก็จะต้องมามันจะเป็นอย่างนั้นไม่เกินสี่ห้างวดหลุดครั้งหนึ่งสี่ห้างวดหลุดครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับครับ
ค่ะรอบที่แล้วก็ดับเจ็ดล่างก็ยังเอาอยู่อยู่
ครับ
ก็เอาอยู่มายังคุยกับให้ลุงยอดฟังอยู่
ครับ
อืมก็บอกบอกแกนั่นแหละเออของแกก็ตรง แล้วของเซียนอะไรระยองนั่นก็มาตรงกับของคุณยายเจ็ดเก้านะ
อ๋อครับครับ
อ่า
อืม
ที่ที่จริงเก้าศูนย์ของคุณยายก็มีนะคะแต่มันเป็นตัวดับมันเป็นตัวไม่มา
ครับ อ๋อครับครับ
คุณยายเลยไม่ให้
ครับอืม
อืม
ขออนุญาตถามคุณแม่หน่อยครับ
ค่ะว่ามาเลย
คุณคุณแม่เน้นเน้นตัวไหนไหมครับผมมีตัวเน้นไหมครับ
มีค่ะ
ครับ
มีเจ็ดเก้า
อ๋อเน้นเจ็ดเก้านะครับ
ค่ะเจ็ดเก้าหนึ่งเก้า
ครับเจ็ดเก้าแล้วก็หนึ่งเก้า
หนึ่งศูนย์
ครับหนึ่งศูนย์
ค่ะ
เลขสามตัวมีเน้นไหมครับแม่
มีค่ะ
ครับ
ก็มีเก้าเจ็ดศูนย์
ครับ
เก้าหนึ่งศูนย์เอ้ยเก้าศูนย์หนึ่งพูดผิดโทษที
ครับเก้าศูนย์หนึ่งครับ
แล้ว ค่ะ แล้วก็ศูนย์เจ็ดห้าแล้วก็สี่หนึ่งเจ็ดแค่นั้นแหละก็เกือบหมด
ครับ
เพราะว่ามันทั้งหมดมันต้องสิบสามตัวนะ
ครับ
อันนี้แค่คัดคัดค่ะ
อ๋อครับสมมุติว่าถ้าเข้านี่เข้าสามตัวตรงเหมือนงวดก่อนเลยใช่ไหมครับแม่
ค่ะ สูตรทำย้อนหลังไว้ มันมีมันมีสูตรสามตัวก็มีสูตรสองตัวก็มีพวกที่ทำไว้แยกแยก
อ๋อ
สูตรสองตัวบนนะคะ
ครับ
มันจะมาตรงตรงเลยแต่มันทั้งหมดมันจะมีเก้าตัว
อ๋อครับ
เก้าชุดเก้าชุดสองตัวนะคะ
ครับ
ส่วนมากมันจะมาตรงเลย
ครับ
ไอ้แล้วทีนี้ ถ้ามันเก้าตัวทำออกมาเต็มใช่ไหมคะ
ครับ
ทำออกมาเต็มเก้าเก้าหางแล้ว
ครับ
ต้องตัดตัวที่ไม่มาคู่ที่ไม่มาคือมันดับอย่างเงี้ยคุณยายจะต้องตัดออกไปอย่างนี้แล้วมันก็จะเหลือน้อยลง
อ๋อ ครับครับ ครับ
เราจะเน้นสักสามสี่ตัวอย่างเงี้ย
ครับ
นั่นเนี่ยค่ะ
อืมครับ
คอยดูแถไอ้ไอ้ตัวเนี่ย ไอ้มาครบบนล่างเนี่ย
ครับ
มันติดอยู่แล้วค่ะคอยดูฮะแอดก็คอยดู
อ๋อครับ ครับ
นั่นแหละ มันจะได้รู้ว่าเป็นยังไงข้อมูลเก่าๆก็มี
ครับผม อืมครับก็ขอขอบคุณคุณแม่นะครับผมที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม
อ่ะ ค่ะตั้งว่า
แนวทางสูตรคำนวณแม่น้องนะครับผมเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ สี่หนึ่งเจ็ด แล้วก็ ศูนย์เจ็ดห้า เป็นตัวเน้น สาม ตัวเนาะนะครับส่วนใหญ่ก็จะถูกเป็นเลข สาม ตัวนะครับสำหรับแนวทางสูตรคำนวณของคุณแม่นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ